แม่หลงไม่ไหว รถเมล์คะนึงนิจอวดภาพความน่ารักน้องคิด ยิ้มหวานจนใจละลาย ขึ้นแทนซุปตาตัวน้อยไปแล้วค่ะสำหรับน้องคิดลูกชายสุดหล่อของคุณแม่รถเมล์คะนึงนิจที่มักจะออกมาอวดภาพความน่ารักของลูกชายในแต่ละช่วงวัยให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด ปัจจุบันน้องคิดยังมีพัฒนาการที่แข็งแรงสมวัย น่ารักเลี้ยงง่าย ยิ้มเก่งอารมณ์ดี เหมือนกับคุณแม่เข้าไปทุกวัน และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของบ้านนี้ ก็จะได้เห็นว่าคุณแม่ขยันพาน้องคิดออกไปเที่ยวนอกบ้านบ่อยมากๆ ล่าสุดรถเมล์ได้ออกมาเผยความน่ารักน้องคิดใส่ชุดเป็นนักบินตัวน้อย พร้อมลงแคปชั่นว่า ยิ้มแบบนี้หม่ามี้ละลายเลยลูก #ฟันหนึ่งซี่ของผมมาแล้วครับ น่ารักจนหลงไม่ไหวแล้ว หลงไม่ไหวเต้าคนหล่อ ยิ้มหวานจริงๆ ขอบคุณข้อมูล รถเมล์อาโร5